รถตู้ออกมา flight เดิม flight ที่เราลงเที่ยงคืนอะ ใช่
เฮ้ยไลฟ์ก็มา
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เฮ้ย
ับ
ทุกคนครับวันนี้ขอแบบคอมเมนต์ตลกๆนะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อันเนี้ย อันนี้คืออะไร
สวัสดีจากเมลเบิร์นออสเตรเลียนะ
Yeah
เจ็ดร้อยกว่าคน แปดร้อย
เร็วมาก
ผ่าน
ฟันชีวิต
Welcome
Yes
ใครอยู่เมลเบิร์นนะพรุ่งนี้เจอกันนะ
แวะมานะครับ ร้านอะไรวะพี่ ตลกอีกแล้วตลก ตลก ตลกทั้งหมด
มีใครมีคำถามอะไรบ้างครับถามได้นะ มุกตลกก็ได้นะผมเหงา
ให้เขาทายว่าปีนี้เราจะ world tour อีกกี่ครั้ง
เย
เอา
เอ็
ด
อ ให้ทาย
พี่จิ๊กบอกว่า ให้ทายว่าปีนี้เราจะ world tour อีกกี่ครั้ง
อยากให้ไปประเทศอะไรบ้าง
ใครอยู่ประเทศอะไรบ้างดีกว่า
เออ
เออประเทศไหนที่แบบ อยู่ใครอยู่แล้วอยากให้ไปดีกว่า
ตัวหาคุณจิ๊กเลย
โทรหาคุณจิ๊ก คุณจิ๊กรอรับสาย เอ้ยดีขึ้นอ่ะ ไม่เย็นอ่ะ
สวัสดีชาวไทยด้วยนะทุกท่าน
นี่แหละ
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปเที่ยวหน่อยหน่อย
เพิ่งเคยจะเข้าใจการชอบแดดเนี่ยแหละ
จะพาไปเที่ยวที่แบบอยู่อยู่ประเทศไทยไลฟ์มันเบื่อไง เลยแบบ จะพาไปเดินเดินชมวิว ว้าว เฮ้ย take a walk ก็เว้ย
เห็นปะเดินเล่น
ดิ
เฮ้ย นี่มีจิงโจ้แล้วนะครับ ไม่ใช่
เฮ้ยทักทายหน่อยเว้ย พี่จิ๊กพี่จิ๊ก พี่ภูมิเกมเมอร์เวเดอร์นะ โปรดิวเซอร์ธารรัตน์นะทุกคน ยังไงเบ้แนะนำตัวหน่อยฮะ
รู้ไหมว่าเธอน่ารัก
เฮ้ย
นี่อยู่ในสนามบินกันอยู่นะเหมือนแต่เราพักคือชมวิวชมวิวเฮ้ยนกเฮ้ยนกโอ้โหนกอะไรอ่ะ
ว้าว ชมเมืองชมเมือง
ไม่เหมือนที่บ้านเลย เฮ้ยอย่าไล่จับ เฮ้ยนายห้ามจับห้ามไล่จับนกนะฮะที่นี่ห้ามไล่จับนก
ห้ามจับ
ผิดกฎหมาย
ผมลืมนะเดินถือบุหรี่มาเอาไปทิ้งก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ผม มาไกลจากประเทศไทยที่สุดแล้วนะ คือออสเตรเลียนะตอนนี้นะ
ออกนอกทวีป
วิวแบบวิวแบบฝรั่งฝรั่ง
สนามหญ้านี่มันเขียวมากเลยนะ
ตู้เย็นตรงนี้ดิ
ว้าว Come and take a walk with me. Mm-hmm. Come and take a walk with me. Whoa. Look at that shit.
ยากอ่ะ ทุ่งดอกไม้ทุ่งดอกไม้
มีรถบัสรถเมล์อยู่ตรงนี้ด้วยฮะ รถเมล์นี่เป็นเบนซ์นะ หรูจัด
รถเมล์เบนซ์
ของไทยยังร้อนอยู่เลย นะ นี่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  อ้า โถ เฮ้ยตรงนี้มันได้ป่ะเราขึ้นไปได้ป่ะ
น่าจะเดินขึ้นไปได้นะ อาจจะไม่โดนหวังว่าจะไม่โดนจับ ดอกอะไรอันนี้ดอกอะไรใครรู้จักแล้วดอกอะไร ดอกเดซี่ป่ะ เย็ดแค่ ดอก
โอ้ ตรงนี้มันโซนสนามบินมันก็ไม่มีอะไร ก็ได้ แต่ว่าแบบ ภูมิประเทศเขาไม่เหมือนบ้านเรา
ดอกไม้ก็ไม่เหมือนต้นไม้ที่ขึ้นข้างทางนี่น่ารักจัด
อืม แต่จริงว่าคล้ายๆชลบุรีนะ อากาศตอนนี้ประมาณสิบสี่ อะไรเบ้
คนที่เธอไม่เคยมอง
<laughs>
เฮ้ย พี่จิ๊กส่งรูปรวมเข้าไปในกลุ่มยังไงพี่
อย่างอันนี้มันย้อนแสงแต่ว่าแบบฟ้ามันสวย
เออ เห็นฟ้า เช
เฮ้ยผมอยาก
ก็ได้
ขอเสียวให้พี่
ชลบุรีจะจัด
ไม่
<laughs> หลุดเลยหลุดเลย
พูดมาเสียเลย
ชลบุรี
เฮ้ยพี่ผมอยากถ่ายรูปแรกพี่จิ๊กถ่ายหน่อยนะ
กลางทุ่งดอกไม้เหรอ
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนจับไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย someone told me
ไม่เราแค่เราเรานั่งตรงนั้นได้
go to Texas Houston Texas. Hi Fix morning my friend I am not yours.
เท็กซัส
<laughs>
เท็กซัสนะติดต่อมาเลยครับ อยากไปอยู่ละ ไอพี่ผมว่าผมต้องโดนทำอะไรผิดแน่เลย
ไม่หรอกพี่เราแค่ขึ้นมายืนกันตรง ที่แห้งแล้งแห่งนี้
ถ้าลงไปนอนกลางดอกไม้เลย
ทุ่งนาแดนนี้ เนี่ยไม้ เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
พี่นั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปถ่ายข้างล่าง
โอ้ยเย่เย่เย่
พุ่งเลยตรงนั้นเลยเรา
เออก็ดีนะเอ้ยอย่าอย่าไปทับอย่าไปทับมันพี่
เออทับไม่ได้นะ
เนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นว่างๆ
เราทับ
อืม
กดไม่ใช่กด
ยังไงพี่
หนาว
ตอนนยังไงมีผลงานอะไรมาอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวรออีกสักพักครับเพลงใหม่ยังโอม
เอาเอากี่เพลงอะครับ
โอ้โหย
บอกบอกไม่ถูกเลยเหรอ
บอกไม่ถูกเลยเยอะมาก
โอ้โห มาเป็นอัลบั้มอะไรก็ได้นะ
โห
เฮ้ย อย่าลืมนะทุกคน Gamer Weather นะ ใครที่แบบชอบบีทธารรัตน์นะ เข้าไปติดตามได้นะ พี่ภูมิใจดีนะ ปรึกษาปรึกษาได้นะ เรื่องดนตรี
ได้ครับ คุยได้ครับ
ทักไปในเพจ Gamer Weather ได้เลยนะ
ได้มาได้ ไอพี่ตรงตีผมก็อย่างขาวเลยผมออกจากตรงนี้ก่อน โอ้โหพังหมด
รถไม่ยังอ่ะเบ๊
ยังเขามาเขามาน่าจะสิบโมง
นั่งดูบุหรี่กันปะ ไม่มีอะไรแล้วแม่งชลบุรีจัด
ขอบคุณที่ทำให้เคยมอง
<laughs> เออใช่ใช่เหมือนเลย จะ มีใครอยากให้ผม spoil เพลงใหม่บ้าง เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังสดๆเลยนะ แบบว่าพิมพ์ผีเสื้อมาหน่อย พิมพ์อีโมจิผีเสื้อมาหน่อย คนละตัวเดี๋ยวผมร้องเพลงใหม่ฟัง Shout out to the boy way
ที่เอาของเอาพวกนี้ใส่กระเป๋าเล่มมาเลยไง
Sweden, Sweden, I wanna go really soon. Sweden, see ya. When you drop new song, like soon. I don't know when, but soon. Wow. <sighs> อากาศเย็นดีนะทุกคนที่นี่นะ ว้าว ทำอะไรกันอยู่นี้ ไหนผีเสื้อมายังผีเสื้อมายังจะได้ร้องเพลงใหม่ Say hi to my Thai fan.
The best group in the world.
อ่า
Let me see your tattoo.
<laughs>
Wow. <laughs>
ทุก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  tattoo
It's like a three thousand people watching. Yeah, a lot.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย <coughs> ยูเลียพี่
Yeah, he come pick up pick up us now. You got to leave soon.
Where you going? Sydney?
Yeah,
Okay. You home?
I take the flight. Yeah, in my home.
He from Italy.
Oh wow.
<laughs>
Italy.
But he live everywhere. He go <laughs>
<laughs>
Where is the work or some place I go there.
Uh, traveler
Travel. Just travel.
around the world. Have you been to Chiang Mai?
Shimai?
It's not in Thailand.
No, I don't go there. I just I don't go.
They have a night, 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 night zoo.
Nice one. Is the elephant there, you know? The for
It's like it's like a night. They call it night.
I was uh, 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 uh,
Ayutthaya, yeah. The elephant.
I see there.
Yeah. You, did you ride it?
I don't like.
Everybody,
Yeah, but I don't like it.
it's not not stable.
No, it's not. It's not nice to like I saw you know. But it's fine. The important is for us.
เดี๋ยวลองเพลงใหม่ฟังทุกคนนะ เห็นผีเสื้อหลายตัวแล้ว ขอดูบุหรี่ก่อนตัวหนึ่ง
Yeah.
Come Thailand next time, let me know.
If you go in uh, in Australia or in other part of the world, you let me know.
Yeah.
No, it's go.
Italian?
You go Rome?
Okay.
Rome is amazing.
ถ้ามีโชว์อิตาลีบอกมันจัดการให้
But why you get the illusion?
Illusion, oh, been there, but do you know Sugar?
What illusion?
It's across across to Illusion Sugar Club.
Yeah, I
Yeah, I work in Sugar Club in Bangkok. Same same club, but in Bangkok. But I got I've been to show in Phuket Sugar one time with him.
In the
Illusion is nice.
And up,
illusion.
It's nice place.
yeah, <laughs> but E D M E D M.
I don't like the music. I don't like music, man. Just uh, don't have uh, rhythm, you know. Just for change music, the people just drunk. Uh, that's it.
Yeah, เพราะมันอื่นไม่เปิดเปิดแบบ E D M Illusion อะ
ตอนนี้ที่กรุงเทพก็ เจ็ดโมงเช้านะ ทุกคนทำไมทุกทุกคนไปโรงเรียนกันหรือยังเนี่ยวันนี้วันอะไรเนี่ยเบ้ อะ เฮ้ยทำไมคนดูเยอะจังอ่ะ นี่เราแอบดูแอบอาจารย์ดูกันไหมเนี่ย
ไม่เข้าเรียนเข้าเรียนแปดโมง
เขาเรียนแปดโมงเหรอ
ไม่เข้าแถวเดี๋ยวเข้าแถวกัน
ตอนนี้ที่นี่ประมาณ จะเที่ยงแล้วนะทุกคน ผมก็ยังไม่ได้นอนเลย อยู่บนเครื่องบินก็ดู Netflix ใครเคยดูเรื่องนี้บ้างครับ Black Mirror ผมชอบมากผมชอบมากๆที่สุด นะตอนนี้นะลองไปดูกันนะ Black Mirror นะ แล้วมาคุยเป็นเพื่อนผมด้วยนะ Black Mirror นะ เหงาเหงาไม่คนดูเป็นเพื่อน พร้อมฟังเพลงใหม่กันนะครับจะร้องให้ฟังละ รถมายังครับพี่
มาคันหนึ่ง
อ๋อโอเคได้
โรงแรมอยู่ไกลนี่นะเอ้ยที่พักบ้าน
ครบแล้วอ่ะ ครบแล้วนั่นดุดที่สนามบินอ่ะ
อ๋อพาที่ง่ายกว่า
ใช่เออมีคนบอกผมซองละพัน
ตรงนี้รู้สึกว่าไกล
พร้อมนะทุกคนนะ
ตรงนี้มันไกล
สามสองหนึ่งนะ มันก็แค่ในตอนนี้ที่เธอต้องจากไปไม่มีฉันในเธอลำบากใจอย่าได้ได้ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน spoil spoil ฮะ
เพลงนี้
Gamer Weather ใช่ไหม
เจอกันครับเพลงนี้
เป็นไงเพลงนี้เป็นไงพี่
เงียบ
สุดยอดมาก
เงียบ
ชอบไหมพี่ชอบปะ
และวัน โคตรชอบ
อ้าว Gamer Weather ชอบซะด้วยเอาละโปรดิวเซอร์ร้อยล้าน
บางนา คือแบบไทยแลนด์บางนา เรื่องบางนา เวส
ฉันคงไม่ห้ามให้เธอไม่ไป ยังไงเธอก็ต้องไปฉันมีชีวิตเออไงวะฉันมีชีวิตของฉันเธอมีของเธอเธอก็ต้องไปเรื่องของเรามันอยู่ในใจโอ้
แต่ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าถ้าเจริญตึกขึ้นมีทาง
โอ้ ไว้เคยเจอกันไหมแต่ไม่รู้ว่าช้าหรือไวนะ เธอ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 
คือบ้านแล้วตอนนี้คือ I don't know what age
ตอนแรกเธอบอกเธอจะมาวันอังคารแต่ฉันยุ่งตลอดทุกวันเป็นวันทำงาน เลยไม่ได้เจอมีแต่ความคิดถึงให้เธอ ไม่มีใครเกินเลยไม่มีใครเกินเธอ เลย ไม่มีใครเกินอ่ะไม่มีใครเกินเธอเลย
ผมชอบเพลงเพชรมาก
กดได้นะ
ตั้งแต่เมื่อก่อนผมชอบชอบเพลงเพชรมากแล้วผมคือ ว่าผมเอ่อไม่ใช่คนไทย
อ๋อ
เอ่อเรา เราเคยเรียนนานาชาติที่เมืองไทย
โอ
แต่ปีเอ่อ
้
ครึ่งหนึ่งอยู่นิสรู้จักนิสไหมสุสุขุมวิทซอยสิบห้า
อ๋ออันนี้
เออสุขุมวิทซอยสิบ แล้วก็ครึ่ง
คุ้นคุ้นคุ้นไหม
ครึ่งหนึ่งอยู่เอกมัย
อ๋อ
เวลครับ
คือถ้าถ้าเราพูดผิดอะไรอย่าว่านะเพราะว่า
Oh, it's okay.
ภา
Cool it's cool it's cool
ภาษาไทยหลุดเยอะ
ได้ครับ
ได้ครับชิล
พูดภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ได้ครับพี่
คือ
สบาย
สอนมาจากเพื่อนเพื่อนสอน
<laughs> ได้ครับ
มาอยู่นี่นานยังไงพี่
อยู่นี่ก็นานแล้วสิบปีแล้วเพราะว่าผมมาเรียนตั้งแต่สิบแปดมาเรียนมหาลัย
อืม
ตอนนั้นคือเพราะว่า เหมือนกับว่าก็ก็รู้เด็กอินเตอร์ถ้าสมมติว่ามึงอยากไปเรียนเมืองนอกก็ อังกฤษอเมริกาออสเตรเลีย
อืม
แคนาดาเลิกกันหนึ่งพอดีผมมีตอนนั้น โรงเรียนเดียวกันมีเก้า
See you นะทุกคนนะ จุ๊บๆนะเมลเบิร์นนะพรุ่งนี้นะ ใครอยู่เมลเบิร์นนะ หรือว่าใกล้เคียงนะออสเตรเลียนะฮะ มาเจอกันนะ
ที่จริงตอน
มาเจอกันที่
จากพัทยา
King นะ Street นะฮะ
แฟนเก่าพัทยา
ร้านอะไรนะเบ้
ร้านอะไรนะ
ทำธุรกิจที่พัทยา
Inflation Club
Inflation นะทุกคนนะ ยังโอมฟิกพร้อมแล้วนะ Inflation นะสามพันกว่าคนตอนนี้นะ
หัวยังเน่าเลย
ใครอยู่ที่เมลเบิร์นนะ หรือใกล้เคียงนะ มาเลยนะ ทุกคนเจอกันแน่นอนนะ
มาอยู่ ไม่อยู่
เอา อะไรวะนี่
เจอกันนะครับทุกคน
ตอนนี้ก็คืออยู่อยู่
เจอกันนะ เบ้
turn up
เจอกันนะคะ
ได้ citizen ที่นี่ใช่ไหมครับได้ citizen ที่นี่
จุ๊บจุ๊บ